อ่าสวัสดีครับช่องพ่อลูกจอมกวนมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้ มาอีกครั้งหนึ่งครับวันจันทร์ที่สิบห้า กุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะครับวันนี้มา ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับฟังรับชมและติดตามนะครับวันนี้ก็จะมาเหมือนเดิมครับแนวทางการให้ตัวเลขหวยลาวของเรานะครับวันนี้จะเป็น ตัวเลขอะไรจะออกมายังไงไปดูกันนะครับผม อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อลูกจอมกวนหน่อยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆต่อไปครับผมมาดูซิว่าวันนี้ เราจะ ไปที่ ตัวเลขตัวไหนครับผม สำหรับวันนี้นะครับวันนี้วันที่ สิบห้า ทับ สองทับ หกสี่ครับ หวยลาวครับ หวยลาวครับหวยลาวประจำวันนี้ครับ นี่ งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วเราให้ครับ ที่แล้ว ให้ เด่น ที่ แปดนะครับ อ่า วิ่งเข้านะครับวิ่งเข้าอ่าวิ่งเข้านะครับงวดที่แล้วแล้วก็ใครรูดนะครับใครรูดก็น่าจะเข้าอยู่นะครับ อ่าสำหรับงวดที่แล้วนะครับวันพฤหัสที่แล้วนะครับวันนี้มาวันจันทร์นะครับมาดูซิว่าเราจะให้งวดนี้นะครับงวดนี้ งวดนี้เป็นเลขอะไรครับผม งวดนี้งวดนี้งวดนี้ปึ๊บ งวดนี้ เด่นที่สุดนะครับเด่นที่สุดในวันนี้นะครับวันนี้ เด่นครับตามสูตรครับแปดครับ เด่นที่สุดนะครับแล้วก็ รองลงมาก็คือ เด่นที่สุดคือศูนย์นะครับศูนย์ รองลงมาก็คือแปดครับอ่า หลังจากนั้น ก็จะมีตามมาก็จะมี เจ็ดครับ แล้วก็ เจ็ดแล้วก็ หนึ่งครับ ห้าครับอันนี้เป็นเลข เลขเด่นนะครับเลขเด่นนะครับอ่าส่วนสามตัวข้างหลังคือเลขรองนะครับเจ็ดหนึ่งห้า อ่า โอเคครับ วันนี้เลขบนนะครับบนบน บนมาครับบนมา บนมาที่เลขชุดนะครับเราเข้าไปเลขชุดก่อน ชุดแรกครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เจ็ด อ่าศูนย์ห้าก่อนครับลืมศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดอ่าเลขชุดนะครับเลขชุด ส่วนอีกชุดที่สองก็จะเป็น แปดศูนย์ แปดหนึ่งครับ แปด ห้าครับ แปดเจ็ดครับ อ่าอันนี้จะเป็นเลขชุดนะครับเลขชุดสำหรับเลขบนนะครับเลขบนนะครับ เลขบนนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเลขชุดชุดบนนะครับชุดบน อ่าอีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดแปด อ่า เลขชุดบนจะมีสามชุดนะครับสามชุดที่เราให้นะครับอ่าเลขชุดบนนะครับชุดบน จะมีสามชุดนะครับ ส่วนล่างนะครับล่างวันนี้ล่างวันนี้ ล่างวันนี้ ล่างวันนี้ก็เด่นที่สุดคือแปดนะครับกับศูนย์ ศูนย์กับแปดนะครับ เหมือนเดิมครับเลขตัวเดิมครับเลขเด่นวันนี้บนล่างเลยนะครับศูนย์แปด อ่าเลขชุดที่เราให้เด่นๆชัดๆก็คือวันนี้ก็ศูนย์ แปด อ่าศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดอ่าแล้วก็ ศูนย์ห้าครับอ่าอันนี้เลขล่างนะครับล่างสำหรับล่างนะครับ ล่างนะครับล่างนะครับ ล่างครับ ล่างเน้นๆเลยนะครับเน้นๆครับ ครับ ชุดหนึ่งครับแปดศูนย์ แปด หนึ่ง แปดห้า แล้วก็ แปดห้าครับ แล้วก็แปด เจ็ดครับอ่าโอเคครับ อันนี้คือเป็นเลขล่างนะครับ ส่วนเลขสามตัววันนี้เลขสามตัวสามตัว สามตัววันนี้สามตัววันนี้ สามตัววันนี้เราเด่นไปเลยนะครับเด่นไปที่ แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์หนึ่ง แปด ศูนย์ แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดครับอ่า ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลขสามตัวนะครับเด่นนะครับเด่นเลขสามตัว อ่าเลขสามตัวเด่นนะครับ ใครจะซื้อกลับไปกลับมาหรือหกประตูก็แล้วแต่นะครับผม ส่วนเลข สี่ตัวนะครับเลขสี่ตัวเลขสี่ตัว เลขสี่ตัววันนี้ อ่า ไปดูกันเลยครับเลขสี่ตัว ก็จะเป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ห้า ศูนย์ แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปดศูนย์แปดอ่าประมาณนี้เลยนะครับเลขวันนี้ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าแนวทางวันนี้การให้หวย ลาวประจำวันที่ สิบห้าทับสองทับหกสี่ นะครับ อ่าอย่าลืมนะครับช่องพ่อลูกจอมกวนวันนี้ก็นำเสนอข้อมูลดีๆให้ท่านผู้ชมทุกคนได้รับทราบ ได้รับฟัง อขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ ก็เป็นแนวแค่แนวทางตัวเลขครับ เพื่อจะให้ทุกๆคนผ่อนคลายนะครับ ทายกันสนุกสนุกบ้างครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมันๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้หน่อยนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน อขอให้ทุกท่านโชคดีครับ